สำหรับคนที่ชื่นชอบการขับขี่แนวตระกูล Enduro นะ ซึ่งก็พลาดไม่ได้กับเจ้า Kawasaki KLX ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมาพร้อมกับราคาพิเศษหลังจากเขาปรับราคามาใหม่ KLX สองสามศูนย์ เอส อี ไม่มี เอ บี เอส กับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อย เอ๊ะราคาน่าสนใจเลยใช่ไหม เพราะว่าราคาเขาปรับลดลงมานะ กับตัวเวอร์ชันที่มี เอ บี เอส สำหรับคนที่ต้องการก็คือราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กับน้องใหม่ที่เพิ่งมาถัดมาอีกนิดนึงด้วยบล็อกเครื่องยนต์ของ สองสามศูนย์ เชอร์ป้าเขาราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะทุกคน นอกนั้นแล้วเขายังมีอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เป็น street use กันผมใช้คำนี้ KLX สองสามศูนย์ เอส เอ็ม ผมเรียกว่าเป็น motard แล้วกัน เป็นรถล้อเรียบ ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้งานในชีวิตประจำวัน คุณก็อาจจะต้องมองหารถในลักษณะนี้มากกว่า ถ้าเป็นเจ้า เอส เอ็ม ก็จะมี สอง เวอร์ชันคือมี เอ บี เอส กับไม่มี เอ บี เอส ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เขามี voucher มีโปรโมชั่นให้นะ แล้วก็ฟรีประกันภัยให้ เมื่อกี้เราถามจากน้องเซลล์มา นี่ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าสนใจก็หาโปรโมชั่นได้จากน้องเซลล์เขามีให้เลือกตาม line up ที่คุณต้องการ คุณชอบรถแบบไหน คุณชอบรถเดินทาง คุณชอบรถลุยหนักๆ คุณชอบรถขี่ในเมือง คุณเลือกได้ตาม segment เขาปรับราคาลงมาแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณ kawasaki พระรามห้ามาก ๆ ที่ให้สถานที่แล้วก็รถให้เรารีวิว ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง PlayfulRide ไปด้วยครับ